โอเค มาจะเฉลยทฤษฎีบทเหลือให้นะครับ เด็กนักเรียนนะฮะคุณจะแบบซูมเลยเนาะเขาบอกว่าหาร x ลบ2เอาไปหารนะลูกเอาไปหารนะ เราจะแทนเป็น x เท่ากับ2เข้าไปในสมการนี้ครับ มันก็จะกลายเป็น2กำลัง3ลบ4คูณ2กำลัง2บวก6คูณ2ลบ4แบบนี้ก็กลายเป็น8ลบ4 2กำลัง2เป็น4 2กำลัง2เป็น4 4คูณ4เป็น16แล้วก็บวกกับ6คูณ2เป็น12แล้วก็ลบ4แบบนี้ครับลูกหนูก็จะสามารถ ตัดนี่เหลือลบ8ตัดเหลือลบ4เหลือบวก4บวก4ตัดตัด0เหมือนแทนเข้าแล้วก็ใส่เลขธรรมดานะครับไม่มีอะไรเลยคราวนี้ก็แทนเป็น x เท่ากับ2ฮะ แทนเป็น x เท่ากับ2นะครับก็กลายเป็น2คูณ2กำลัง3ลบ2กำลัง2บวก2บวก7 2กำลัง3เป็น8 8 2เป็น16ลบ4บวก2บวก7ตัดตัดเหลือ12รวมกันเป็น21ตอบ ข้อนี้แทน x เท่ากับลบ1เข้าไปครับก็กลายเป็น5คูณกับลบ1กำลัง3ลบลบ1กำลัง2บวก3คูณลบ1แล้วก็บวก4ทีนี้ก็กลายเป็น5คูณกับลบ1เนาะพอลบ1กำลัง3ได้ลบ1ลบกับ1โอเคนะข้างในต้องยกกำลัง2ก็กลายเป็น1เจอเครื่องหมายลบด้านหน้าก็กลายเป็นลบ1ด้านหลังก็เป็นลบ3บวก4เป็นลบ5ลบ1ลบ3บวก4อันนี้รวมกันได้เป็น ลบ9บวก4เท่ากับลบ5ตอบ ข้อนี้แทน x เท่ากับลบ1เข้าไป มันก็จะได้กลายเป็น2คูณลบ1กำลัง5บวก3คูณลบ1กำลัง4บวก4คูณลบ1กำลัง3บวก5คูณลบ1กำลัง2บวก6คูณลบ1แล้วก็บวกอีก7เข้าไปทีนี้ลบ1กำลัง5กำลังคี่ก็กลายเป็นลบ1ธรรมดา บวก3คูณลบ1กำลัง4ก็กลายเป็น1บวกกับลบ1กำลัง3ก็กลายเป็นลบ1ทีนี้เด็กๆต้องจำนะลูกถ้าลบ1กำลังคู่ จะกลายเป็น1ถ้าลบ1กำลังคี่ จะกลายเป็นลบ1เหมือนเดิม นะครับอันนี้ก็จะกลายเป็น1 5คูณ1แล้วก็ลบ6บวก7นะแล้วกลายเป็นลบ2บวก3ลบ4บวก5ลบ6บวก7อันนี้เหลือ บวก1อันนี้เหลือ บวก1อันนี้เหลือบวก1ข้อนี้เลยตอบ3ปิ้งตอบแล้วครับ ต่อไป ว้าว มันไม่มีพื้นที่ทดเลยดิอ้าว เขาบอกว่าหารด้วยตัวนี้จะเหลือเศษเท่าไหร่นะครับหารด้วยตัวนี้ทำยังไงคะครู ขออนุญาตแล้วกันโอ้ยไม่มีกระดาษทดให้เลย ทำไงดี ขอตัดแล้วกันตัดนะ ตัดไปทำอีกหน้าหนึ่ง จะได้มีพื้นที่ทดตัดทีละ3ข้อไปปึ๊บพื้นที่ทดไม่มี ปั๊บปั๊บ ปั๊บแล้วก็บวกหน้าถัดไป ปึ๊บแล้วก็เพิ่มรูปภาพปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ แบบนี้ครับ หลังจากนั้นเราก็ย่อให้มันเล็กลงพออ่านได้ แล้วเราก็มาทำครับตีด ดูโจทย์ข้อที่1เนาะโจทย์ข้อที่1นะลูกเขาบอกว่า โจทย์ข้อที่1เขาบอกว่า โจทย์ข้อที่8เขาบอกว่า หารด้วย 2x ลบ3เวลาหาคำตอบ x จะเท่ากับ หนูต้องให้ 2x ลบ3เนี่ยเท่ากับ0 2x เท่ากับ3 x เท่ากับ3ส่วน2แบบนี้นะลูก เหมือนในกรณีเช่น x ลบ1อย่างเงี้ยเอา x ลบ1ไปหารเราต้องให้ x ลบ1เท่ากับ0แล้วเราก็ย้ายลบ1ไปก็จะได้เป็น x เท่ากับ1เนี่ยเวลาแทนเราก็จะแทน x เป็น1เนาะ ทีนี้ก็แทนเป็น3ส่วน2เข้าไปในตัวนี้ฮะ4 3ส่วน2กำลัง3บวก5คูณ3ส่วน2กำลัง2ลบ4คูณ3ส่วน2แบบนี้ ก็ทำในยกกำลังก่อน3แจกเข้าไปก็กลายเป็น3กำลัง3ส่วนด้วย2กำลัง3บวก5คูณ3กำลัง2แจกเข้าไปลูกกำลังต้องแจกบนและแจกล่าง ส่วนด้วย2กำลัง2แบบนี้ลบด้วย อันนี้ก็คูณธรรมดาเลย4คูณ3หาร2อันนี้4ก็กลายเป็นตรงนี้ก็กลายเป็น27ส่วนด้วย8บวกด้วย9ส่วนด้วย4คูณกับ5แล้วก็ข้างหลังก็เป็น12ส่วน2ตัดเหลือ6ด้านหลังเป็น6แล้ว ทีนี้อันนี้ก็คูณเข้าไปลูกอันนี้ตัดได้เนาะตัดเหลือ2ก็เป็น27ส่วน2อันนี้ตัดไม่ได้ก็กลายเป็นบวกกับ45ส่วน4ลบด้วย6สังเกตว่า6จะส่วน1สังเกตว่าด้านล่างไม่เท่ากันลูกหนูจะต้องทำให้เท่ากันก็คือทำให้เป็นเลข4ทั้งหมด ดังนั้นตัวนี้ก็คูณ2เข้าไปคูณ2เข้าไป คูณทั้ง2บน2ล่างก็กลายเป็น54อันนี้ไม่ต้องคูณเพราะมันเป็นเหมือนเดิมแล้ว ส่วนตัวนี้ก็คูณ4เข้าไป คูณ4บน4ล่างเข้าไปก็กลายเป็น6 4 24แบบนี้ลูก แล้วก็ตัดเลขซะ อันนี้ตัดกันเหลือ30 30บวก45เป็น75ส่วน4แบบนี้ครับ มีในคำตอบไหม75ส่วน4ตอบแล้วตอบข้อ4แค่นี้ลูกเอ้ย ดูอันต่อไปนะครูจะลบอันนี้ทิ้งละ ไม่โทษที่อื่นหรอกแต่มันมองไม่เห็นนะเอาใหม่ลบทิ้งแล้วนะ ถ้าไม่ทันก็รีกลับไปดูนะครับรีกลับไปดูได้เลย ปึ๊บมาดูต่อข้อที่9เขาบอกว่า 9x กำลัง4ลบ 4x กำลัง2บวก16หารด้วย x กำลัง2ลบ2ทีนี้หนูต้องให้ x กำลัง2ลบ2เท่ากับ0 x กำลัง2เท่ากับ2ดังนั้น x เท่ากับรูท2แบบนี้ครับ เอาแทนใส่ก็กลายเป็น9 9คูณกับรูท2กำลัง4ลบ4คูณรูท2บวก16รูท2กำลัง2แบบนี้ด้วย9คูณรูท2กำลัง4ก็เป็นรูท2คูณกัน4ครั้ง เอาให้เห็นภาพนะ แบบนี้แล้วก็ลบด้วย4คูณรูท2คูณกัน2ครั้ง แล้วก็บวกด้วย16แล้วต่อตอนนี้ครับรูท2คูณรูท2เป็น2รูท2คูณรูท2เป็น2 2คูณ2เป็น4ก็ได้กลายเป็น9คูณ4ลบด้วยรูท2คูณรูท2เป็น2ก็กลายเป็น4คูณ2เป็น8แล้วก็บวกด้วย16 9 4 36ลบ8บวก16ตัดตัดเหลือ8บวก8 8แบบนี้กลายเป็น44ตอบนะ ง่ายใช่ไหมล่ะแค่แทนค่าเป็นอ่ะ ทีนี้ ลองดูต่อ ลองดูข้อที่10เขาบอกว่าจงหาค่า a ที่ทำให้ตัวนี้แทนเข้าไปแล้วเหลือเศษ4ถ้าเหมือนเดิมครับอ้าว เมื่อหาร x กำลัง3 x กำลัง3ลบ 2x กำลัง2บวก 7x บวก a ด้วย อ้าวเหลือเศษ4คือเท่ากับ4นะ ด้วย x ลบ3ก็แทน x เท่ากับ3เข้าไป ก็กลายเป็น3กำลัง3ลบ2คูณ3กำลัง2บวก7คูณ3บวก a เท่ากับ4 3กำลัง3เป็น27ลบ3กำลัง2เป็น9 9 2เป็น18บวก21บวก9ว่าไม่ใช่9มันเป็นตัว a บวก a เท่ากับ4แก้สมการธรรมดาครับทีนี้ตัดตัดเหลือ9 9บวก21นะบวก a เท่ากับ4 a เดียวเท่ากับ4ลบ9ลบ21เพราะ9เป็นบวกย้ายข้ามฝั่งกลายเป็นลบ a เลยเท่ากับ26ติดลบครับตอบ ประมาณนี้ลูก ทีนี้ไปดูข้อ11ที ข้อ11 12 13 14 15 16ว้าว แลดูยากอยู่นะ โอเค เดี๋ยวไว้ ลองทำต่อเดี๋ยวดูเฉลยในคลิปต่อไป